กลับมาแล้วครับยาย
เออรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วไปทำงานบ้านได้
โอ้กลับมาก็ใช้งานเลย
หรือมึงจะเอา
ครับครับครับ
เอ๊ะ ทำไมมันหายไปนานวะ เดี๋ยวต้องเดินไปดูที่โต๊ะทำงานมาสักหน่อย อ้าว มันหายไปไหนวะเนี่ย ไอ้โกรกเว้ย ไอ้โกรก ไอ้ห่าจะมืดอยู่แล้วหายไปไหนของมันวะ
ยาย ชาวบ้านเขาหลับเขานอนกันหมดแล้วมาตะโกนโหวกเวกอะไรกันตอนนี้
ก็ไอ้โกรกอะดิ มันหายไปไหนของมันเนี่ยนี่จะมืดจะค่ำแล้วหายหัวไปไม่บอกเลย
ก็คงไปเล่นกับวาวาบมั้ง
ไม่นะนะ
เอามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ฉันได้ยินเสียงยายก็เลยมา
แล้วมันจะหายไปไหนได้วะปกติมันก็เล่นอยู่กับพวกมึง
แล้วล่าสุดเห็นโกรกที่ไหน
ก็กูใช้มันทำงานบ้านนี่แหละไม่เห็นมันขึ้นบ้านมาสักทีก็เลยลงมาตามนี่แหละ
ก็ไม่น่าจะผิดปกตินี่นาว่าแต่ ว่าว่ามีอะไรผิดปกติบ้างไหม
หลังเลิกเรียนโกรกยังคุยกับหนูอยู่เลยนะนะ
คุยอะไรกัน
เวลาเธอดมนี่เธอต้องทำมือแบบนี้นะ นิ้วโป้งจะดันปิดรูจมูกที่ไม่ดมไว้อีกรูจะได้สูดได้เต็มเต็ม
อืมจริงด้วย ชื่นใจ เธอมีแบ่งให้ฉันสักหลอดไหม
ได้เลยว่าว่าเดี๋ยวผ่านตลาดฉันจะแวะซื้อให้นะเอาไปเลยสอง ว่าแต่เธอดมจะดมที่ฉันดมไปแล้วก็เหมือนเราสองคนดมจมูกของกันและกันแล้วนะ
ไอ้โกรกมึงคิดทะลึ่งเหรอ
อันนี้ก็ไม่น่าจะผิดปกตินะเอ๊ะ แล้วทำไมยายนิ่งไป
กูว่ามันทำแม่งทำแม่ง
ทำแม่งอะไรยาย
ยาดมหลอดใหญ่ของกูก็หายไป
อันที่ทำให้ยายจมูกบานนะนะ
เออสิแต่ช่วงหลังๆนี่กูไม่ค่อยได้ใช้เพราะจมูกกูบานได้กำลังดีแล้ว
เชียแปลกแปลก เบาะแสตอนนี้ก็คือโกรกได้ยาดมขนาดเล็กพกพาง่ายมา แต่ยาดมขนาดใหญ่ของยายหายไปพร้อมกับโกรกหายไปด้วยเอ๊ะหรือว่า
หรือว่าอะไรนะ
อะไรวะ
ไอ้โกรกมันอาจจะเดินตกลงไปในยาดมอันใหญ่ของยายแล้วกลิ้งหายเข้าไปในป่า
ทุยอีผี
โถ่นะสันนิษฐานบ้าบอมาก
อีห่ากูอุตส่าห์ตั้งใจฟัง
เป็นไปไม่ได้เหรอยาย
ไม่ได้เว้ย
ไม่ได้เว้ย คนนะเว้ยไม่ใช่ผีอย่างพวกมึง
จริง
แล้วมันจะหายไปไหนได้ละยาย
ฉันว่าเราไปหาที่วัดไหม ลองไปถามหลวงตาดูเผลอๆโกรกอาจจะไปหาหลวงตา
อันนี้อาจเป็นได้พวกมึงรีบไปดูให้กูหน่อย
ได้จ้ะยายป่ะนะ
จ้า
รีบไปรีบมา กูจะขึ้นไปรอบนบ้าน เออเป็นไงพวกมึง
ไม่เจอเลยจ้ะยาย
เฮ้ยฟ้าก็มืดแล้วมันจะหายไปไหนได้วะ
เดี๋ยวฉันไปหารอบๆนี้อีกที
อ้าวทำไมวันนี้อยู่กันเยอะเลย
มึงหายไปไหนมาไอ้ส้นตีน
โกรกหายไปไหนมาคนเขาเป็นห่วงนะ
นั่นสิทำไมไปไหนมาไหนไม่บอกยายฮะ
อย่างนี้ต้องโดนกระทืบ
ใจเย็นใจเย็นยายฟังเหตุผลมันก่อนมึงมึงมานั่งนี่ ไหนเล่าสิไปไหนมา
ก็ผมเข้าป่าไปหาสมุนไพรมา
หาสมุนไพรหาอะไรของมึงเนี่ยแล้วยาดมกูไปทำหอกอะไร
นั่นสิโกรกมึงคิดอะไรอยู่
ก็ตอนทำงานบ้านผมเอายาดมเชอเอมหลอดนี้ออกมาดมหูยชื่นใจหายเหนื่อย
หืม
ยายไม่ต้องคิดมากนะโกรกมันไม่ได้เอาตังค์ไปซื้อมันหลอกให้เพื่อนที่โรงเรียนซื้อมาให้
เออเออคอยยังชั่ว
แต่ผมก็คิดนะถ้าผมให้ยายใช้ของผมซึ่งมีอันเดียวผมก็เสียดายอ่ะยายน่าจะชอบหลอดใหญ่ๆเพราะทำให้ยายมีเอกลักษณ์จมูกบานๆด้วย
น้อยไอ้ขี้เหนียว
ใจเย็นยายแล้วไงต่อ
แต่จะให้ยายใช้ของไม่ดีผมก็รู้สึกไม่ดีไงนะผมก็เลยเข้าเว็บผลิตภัณฑ์สมุนไพรตาเชอเอมเข้าไปดูส่วนผสมไปเจอสมุนไพรตั้งสิบกว่าชนิดแน่ผมก็เลยปิ๊งไอเดียเลย
ไอเดียอะไร
ผมเลยคิดว่าจะไปหาสมุนไพรตามรายชื่อในเว็บของเชอเอมเอามาใส่เป็นในหลอดยาดมของยายไง
เฮ้อโอ้ยส้นตีนสมองมึงนี่
แล้วโกรกได้มาครบไหม
แน่นอนอยู่แล้วโกรกกรากสักอย่าง นี่
ไอ้สันดานนี่มีแต่ใบไม้บ้าบอไอ้สัตว์ไม่มีสมุนไพรหาอะไรเลย
อ้าวจริงเหรอยาย
เออสิวะและที่สำคัญนะเว้ยจะทำยาดมยาหอมโดยทั่วไปแล้วเขามีกรรมวิธีของเขาเว้ยไม่ใช่หามาได้แล้วจะใช้ได้เลยเขามีสูตรเฉพาะยี่ห้อใครยี่ห้อมันไหนกูขอดูยาดมยี่ห้อเชอเอมของมึงหน่อย
อ่ะได้ได้แต่ยายสัญญานะว่ายายต้องคืน
เออเอามาเอามาไหนลองดมดู อืม กลิ่นสมุนไพรชัดเลยแต่ไม่กระแทกจมูกเหมือนพวกที่แต่งกลิ่น อืม กลิ่นนุ่มลึกสดชื่นแบบธรรมชาติดีว่ะมีของแล้วเนี่ยยี่ห้อนี้ ทุกวันนี้ยาดมมีหลายยี่ห้อยี่ห้อใหม่ๆเพียบเลย ถ้าฉันจะเลือกใช้ก็ต้องเลือกสูตรโบราณโบราณหน่อยกูเชื่อใจประสบการณ์การปรุงยาสมุนไพรที่มีต้นตำรับ
ผมไปอ่านเจอมาว่าคนที่เขาทำนะเขาสืบทอดการทำสมุนไพรกันมาตั้งร้อยสี่สิบปีแล้วโน่นนะ
อ๋อทำไมกูไม่เคยได้ยินเลยวะ
เมื่อก่อนเขาทำพวกยาลมยาเขียวอะไรพวกนี้ยายอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เห็นว่าเป็นยาเขียวตราใบโพอะไรนี่แหละ
อ๋อยาเขียวตราใบโพเลยเหรอวะ
ใช่ยายผมไปอ่านในเว็บมา
อืม งั้นกูขอตัวลงไปเยี่ยวก่อน
อ้าว ผมพูดอะไรผิดหรือเปล่านะ
ไม่หรอก แต่รู้สึกว่ายายจะเริ่มถูกใจยาดมของโกรกขึ้นมาแล้วนะ
เฮ้ยไม่จริงมั้งยายไม่น่าจะชอบยาดมเล็กๆนะดูวัยรุ่นแบบนี้เนี่ยนะ
โกรกไม่รู้อะไร ต้นตำรับในสมัยก่อนเน่ะที่เขารู้จักกันแพร่หลายก็มีไม่กี่ยี่ห้อหรอก สมัยก่อนช่วยชีวิตคนจากโรคต่างๆ ก็ใช้ยาพวกยาเขียวยาลมยาหอมอะไรพวกนี้แหละ และยาเขียวตราใบโพธิ์ต้นตำรับสมุนไพรเดียวกันกับยาดมเชอเอม ก็เป็นหนึ่งในนั้น เรียกได้ว่าเป็นตำนานสมุนไพรไทยเลยก็ว่าได้
ขนาดนั้นเลยเหรอนะ
ก็เออละสิ
เอ๊ะแล้วยาดมผมหายไปไหนเนี่ย
ยายเอาลงไปด้วยแล้ว
ยาย ยายเอายาดมผมคืนมา
ใครจะให้วะ อยู่กับใครก็เป็นของคนนั้นสิ กูไม่ใช้หรอกอันนั้น แลกกัน
ไม่เอาไม่เอาผมไม่อยากจมูกบานเหมือนยายแล้วยายไม่กลัวรู้จมูกเล็กลงเสียเอกลักษณ์ยังไงเนี่ย
ไม่กลัวเว้ย
เฮ้ยเอาคืนมายาย เอาคืนมา
เฮ้ยยายหลานคู่นี้เนี่ยนะ
เออ
ดุกดุยดุกดุยนกกระปูดูดยาควันชุย
แมลงสาบอยากกินขนม อมลูกอมซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมีย
ควายตัวเมียออกลูกมาเป็นตัวเมียอายุมาไม่นาน
ฮ่าออกลูกออกหลานมาเป็นตัวเมีย
<laughs> ทำไมไม่มีตัวผู้เลยยาย